Apple คาดว่า iPhone 14 จะขายดีกว่า iPhone 13 iPhone 14 Pro Max เผยภาพเครื่องดัมมี่มาพร้อมจอเจาะรูแบบแคปซูล ดีไซน์ใหม่และกล้องหลังนูนจากตัวเครื่อง dbrand เปิดตัว skin สำหรับ iPhone 13 Pro Max Galaxy S22 Ultra Pixel 6 Pro ให้ดูเหมือน Nothing Phone ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple คาดว่า iPhone 14 จะขายดีกว่า iPhone 13 รายงานของ Sina Finance พบว่า iPhone มียอดขายที่แข็งแกร่งขึ้น ตั้งแต่ iPhone 13 รุ่นต่างๆ ที่ขายดียิ่งขึ้น เลยทำให้ Apple คาดการณ์ว่า iPhone 14 จะขายดีกว่า iPhone 13 โดยตอนนี้ Apple ได้ทดลองใช้ iPhone 14 แล้ว และเริ่มมีการวางแผนที่จะผลิตจำนวนมากในเดือนสิงหาคม ก่อนเปิดตัวในเดือนกันยายน แถม Apple ยังบอกซัพพลายเออร์อีกว่าให้เตรียมตัวเรื่องการผลิตเอาไว้ เพราะยอดขายเริ่มต้นของ iPhone 14 สูงกว่า iPhone 13 แม้ปกติแล้วยอดขายของ iPhone จะชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม เพราะเหล่าสาวกเริ่มชินว่า Apple มักจะเปิดตัวรุ่นใหม่ในเดือนกันยายนก็ตาม แต่มันกลับสวนทางกับ iPhone 13 เพราะยอดการจัดส่งยังคงเป็นกราฟพุ่งเพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันสื่ออย่าง ET News ก็รายงานมาอีกว่า Samsung จะจัดส่งจอให้กับ Apple มากถึง 80 ล้านจอสำหรับ iPhone 14 iPhone 14 Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ด้วย ซึ่งปีก่อน iPhone 13 ทั้ง 4 รุ่น ประกาศช่วง 14 กันยายน พร้อมพรีออเดอร์วันที่ 17 กันยายน และเปิดตัวในอีกหลาย ๆ ประเทศวันที่ 24 กันยายน ซึ่งคาดว่านี่อาจจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันที่ iPhone 14 จะวางจำหน่ายในปีนี้ ที่มา MacRumors Sina Finance ET News iPhone 14 Pro Max เผยภาพเครื่องดัมมี่มาพร้อมจอเจาะรูแบบแคปซูล ดีไซน์ใหม่และกล้องหลังนูนจากตัวเครื่อง แม้จะเหลือเวลาอีกพอสมควรกว่าจะเปิดตัว iPhone 14 Series อย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังคงมีข่าวคราวออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ iPhone รุ่นประจำปี 2022 และล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องที่ถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพตัวเครื่องดัมมี่ที่ถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อสังคมออนไลน์ประเทศจีนอย่าง Weibo ซึ่งอ้างว่าเป็นภาพตัวเครื่องดัมมี่ของ iPhone 14 Pro Max ซึ่งถือเป็น iPhone รุ่นตัวท็อปของปีนี้ โดยด้านหน้าของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ ที่มีการเจาะรูด้านบนทั้ง 2 จุด โดยที่ด้านซ้ายจะเป็นการเจาะรูแนวยาวเพื่อติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งคาดว่าเป็นเซ็นเซอร์สำหรับสแกนใบหน้า Face ID ส่วนรูด้านขวาเป็นโมดูลกล้องหน้าสำหรับถ่ายภาพเซลฟี่ ที่คาดว่าจะมีการติดตั้งระบบออโต้โฟกัสช่วยโฟกัสใบหน้าผู้ใช้งานทำให้ถ่ายภาพได้คมชัดมากยิ่งขึ้น ที่ด้านหลังของตัวเครื่องยังคงมาพร้อมกับกล้องหลังที่จัดเรียงอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมชิดมุมซ้ายบน และยังมีความนูนออกมาจากตัวเครื่อง รวมทั้งยังมาพร้อมกับกล้องไลด้าที่ช่วยจับระยะชัดตื้นได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในส่วนของสเปคที่มีรายงานออกมาว่า iPhone 14 Series อาจเป็นครั้งแรกที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของชิปเซ็ตและดีไซน์หน้าจอระหว่างรุ่นปกติกับรุ่น Pro โดยในรุ่น iPhone 14 จะมาพร้อมกับรอยบากพร้อมใช้งานชิปเซ็ต Apple A15 ส่วนทางด้านรุ่น iPhone 14 Pro จะมาพร้อมกับการเจาะรูแบบแคปซูล พร้อมชิปตัวใหม่ Apple A16 อย่างไรก็ดีข้อมูลด้านต้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามกันต่อไปที่มา GSM Arena dbrand เปิดตัวสกรีนสำหรับ iPhone 13 Pro Max Galaxy S22 Ultra Pixel 6 Pro ให้ดูเหมือน Nothing Phone dbrand ผู้ผลิตสกรีนหรือสติกเกอร์ เพื่อแปลงโฉมสมาร์ทโฟนให้โดดเด่นและช่วยป้องกันริ้วรอย เปิดตัวสกรีนชุดใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Something มาในสโลแกน Something is better than nothing สกรีนชุด Something จาก dbrand ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดีไซน์ด้านหลังของสมาร์ทโฟน Nothing Phone ที่สร้างความแตกต่างด้วยด้านหลังแบบโปร่งใส พร้อมโชว์เส้นสายของไฟ LED ที่กระพริบเพื่อแจ้งเตือน แต่สำหรับเจ้าของ iPhone 13 Pro Max Galaxy S22 Ultra และ Pixel 6 Pro ที่ไม่ต้องการเปลี่ยนไปซื้อ Nothing Phone สามารถซื้อสกรีนของชุด Something จาก dbrand เพื่อแปลงโฉมด้านหลังให้ดูเหมือน Nothing Phone ได้ในราคา 25 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 990 บาท ปัจจุบันสกรีนชุด Something จาก dbrand ผลิตออกมาเฉพาะสมาร์ทโฟน Galaxy S22 Ultra Pixel 6 Pro และ iPhone 13 Pro Max เท่านั้น แต่ผู้ผลิตยืนยันว่าจะขยายไปที่รุ่นอื่นในอนาคต ที่มา dbrand วิธีปิดการแสดงการแจ้งเตือน Notification บน Apple CarPlay ใน iOS 5 หากเราเชื่อมต่อ iPhone กับ Apple CarPlay บนรถยนต์ ระหว่างขับรถอยู่ เราอาจจะได้รับข้อความแจ้งเตือนจากข้อความหรือแอปต่างๆได้ ซึ่งอาจจะรบกวนการขับรถ หรืออาจทำให้ไม่เป็นส่วนตัว เมื่อมีคนนั่งอยู่ด้วย ทีมงานมีวิธีปิดการแสดงการแจ้งเตือน Notification บน Apple CarPlay ใน iOS 5 มาแนะนำให้ชมกันครับ วิธีปิดการแจ้งเตือน Notification บน Apple CarPlay ใน iOS 5 หากเราต้องการปิดการแจ้งเตือนเฉพาะบางแอปที่ไม่อยากให้แสดงการแจ้งเตือนที่ Apple CarPlay บนหน้าจอรถยนต์ เราก็สามารถตั้งค่าปิดได้ ตั้งค่าปิดการแจ้งเตือนโดยไปที่การตั้งค่า Setting การแจ้งเตือน Notification ปิดแสดงบน CarPlay Show in CarPlay เราก็เลือกปิดการแจ้งเตือนบน CarPlay สำหรับแอปที่ไม่ต้องการให้แสดงการแจ้งเตือนได้เลย เช่น แอป Line Messenger iMessage WhatsApp เป็นต้น สำหรับบางคนที่อยากจะปิดการแจ้งเตือนระหว่างขับรถทั้งหมด เราสามารถเปิดโหมดโฟกัสเวลาขับขี่ได้ Driving Focus เพื่อไม่ให้มีการแจ้งเตือนจากข้อความหรือแอปต่างๆ ในระหว่างการขับรถอยู่ ช่วยลดการรบกวนสมาธิระหว่างขับรถได้เป็นอย่างดี สำหรับใครที่ใช้งาน Apple CarPlay อยู่ ก็เลือกตั้งค่าได้ตามความสะดวกของตนเองเลยนะครับ ถ้าต้องการปิดการแจ้งเตือนบางแอป ก็เลือกทำตามขั้นตอนแรกได้เลย แต่ถ้าหากไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนรบกวนจากแอปทั้งหมด ก็แนะนำให้เลือกเปิดโหมดโฟกัสเวลาขับขี่แทน ที่มาไอดาวโดดบล็อก ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ